สวัสดีและช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้พบกับ Konosuba แบบฉบับ ก่อนที่จะไป เจอกับอีเวนต์โคโลโบ Re:Zero ของโคโนซึบะเซิร์ฟ global นะครับ ก็ ผมก็จะมี การเตรียมตัวเตรียมการว่า เราจะเตรียมยังไงก่อนที่จะไปเจอโคโน เจอกับ อีเวนต์ Re:Zero นะครับ เป็นโคโลโบ ก็เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นนะครับของตัวละคร โคโลโบจะเป็นตัว limited นะครับ เป็นตัวแบบ limited ที่ต้องเปิดหา ถ้าใครไม่เปิดหรือข้ามตู้นี้ไป ตัวละครเหล่านี้จะไม่มีในตู้ แพลตินัมเนี่ยพรีเมียมแล้วก็ตั๋วลุงนะครับ มันจะ เอาตัวละครจากโคโลโบ หรือตัวละครที่ collab ด้วยชุดเอาออกไป จากตู้เลยนะครับ เรียกว่าออกไปเลยไม่มีการกลับมา แต่ใครเปิดได้ก็จะอยู่ใน คอ อยู่ในแกลเลอรี่ตัวละแกลเลอรี่นะครับ มันจะมีอยู่ ก็ ตัวละครแรกที่เกมเขาแจกมาก็จะเป็น ตัวละครแจกในอีเวนต์นี้ก็จะเป็นเอมิเลีย4ดาว คือทุกทีอีเวนต์เขาจะแจก3ดาว เกือบทุกรอบ แต่ถ้าเป็นโคโลโบจะมีแจก4ดาวนะครับ ตอนนี้ในเซิร์ฟ Japan แจกโคโลโบไป3ตัวแล้วนะครับ ก็ เรียงเป็นท่าเลยนะครับ ก็จะมีนี่
自分の力が試せるの
แล้วก็นี่
ワクワクします。
ครับมีทั้งหมด3ตัวแล้วตอนนี้ที่แจกมาในโคโลโบ
力が必要な
ก็นี่ครับมีทั้งหมดนี่ อันนี้ผมเปิดเซิร์ฟ
これが主の
ญี่ปุ่นให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟ global ก็คือ ก็ประมาณนี้นะครับ2ตัวนี้ไม่ต้องไป ยุ่งนะครับ ก็ส่วนเอมิเลีย ก็ตัวละครเอมิเลียเขาคุณได้มาเล่นได้เลยครับ ตัว tier D
パンクまで驚いてたくらい。
เป็นตัวละครที่อยู่ใน top tier ของเซิร์ฟญี่ปุ่น เป็นตัวละครสาย support แล้วสาย damage ไปด้วย ผมยกย่องให้ตัวละครนี้ เก่งมากครับ ผมใช้ ในธาตุตัวละครธาตุน้ำ เยอะมาก แล้วก็ ถ้าเป็นตาของน้อง จะ buff จะเพิ่ม โล่กายภาพโล่ต้านเวทด้วยอันนี้คือข้อดีนะครับ ข้อดีของท่าไม้ตายของน้อง ก็ หลักๆนะ คุณไป เรียกว่า น้องเป็นตัวที่สามารถเพิ่ม ulti เร็วมากสำหรับ แล้วเมกุมิที่ collab กับ เลมชุดเลมนะ ถ้าเอา เมกุมิกับเอมิเลียอยู่ทีมเดียวกัน ulti เมกุมิเก็บเร็วแน่นอนครับ แล้วก็มี skill support ที่ ลดสถานะ ควันดำนั่นเอง สถานะใบนะครับเป็นสถานะที่เป็นเหมือนควันดำ ติดตัวละครเรา ตัวนี้ เรียกว่าดีมากสำหรับไอไว้ลงทุกอย่างเลย ทั้ง arena ทั้ง dungeon อะไรที่ แพ้ธาตุน้ำ บอสแพ้ธาตุน้ำก็เอาตัวเอมิเลียไปลงได้ แล้วก็ เขาก็แจกขวด up level จนเต็ม ก็ไปเล่นเก็บแต้มเหรียญอยู่ในอีเวนต์ก็จะได้เวลเต็มเลย ก็เป็นตัวละครลุงตัวเดียวที่เต็มนะครับ เป็นตัวละครลุงที่คุ้มสุดแล้ว จะมาพ้นคุ้มตั้งแต่โคโลโบนะครับ เป็นเกมคุ้มตั้งแต่โคโลโบแล้ว แล้วสิ่งที่เตรียมการนะครับสำหรับธาตุน้ำที่ ผมจะแนะนำนะครับ ตอนนี้มีน้อยอยู่ น้อยตัวที่สามารถเอาไปลงกับบอสได้ บอสตัวละครบอสก็จะไม่เก่งมากนะครับ หลักนะ ธาตุน้ำที่ผมจะแนะนำนะครับ วิทเลยครับ วิทสามารถเอามาเล่นตีบอสได้
冒険者の駆られる覚悟を持つべきです。
แต่ว่าข้อเสียของวิทการเตรียมตัว ที่จะเอาวิทไปลงในอีเวนต์นะครับ การเตรียมตัวก็คือ แนะนำเล่น damage ล้วนเอาตัวอะไรก็ได้ที่ เวลาวิท buff อะครับ มันเป็นแค่ 12 วินาที เราสามารถเอาตัวละคร หรืออีกอย่างหนึ่งก็จะเอาตัวของอีเวนต์ summer มาเล่นได้ ตัว summer อันนี้ไม่รู้ว่ามีไหม จำไม่ได้แล้วไม่เป็นไร ก็สามารถเอาวิทมาเล่นได้นะครับ วิทเป็นตัวที่
ファースト
ทำ damage ได้ดี ไม้ตา
プリンス。
ยก็แรงพอใช้ได้ ก็สามารถเอามาเล่นได้ แต่คุณต้องมีตัว buff เวท ก่อนหนึ่งตัว ตัวต่อมาก็จะเป็น ของฝั่ง ถ้าจะเล่น อีกทีหนึ่ง ธาตุน้ำตอนนี้ในเซิร์ฟ global ที่ผมดูมามีน้อยมากเลยที่เอาไปเล่นนะครับ หรือถ้าคุณอยากผสมมาผสมสายหน่อยก็จะเล่นเป็น
狙
กายภาพร่วมก็ได้นะครับ มันเล่นได้เหมือนกัน ก็มีคิดน้ำนะครับเล่นได้ skill ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่แต่ สามารถเอาไปเล่นได้ แล้วก็ main ของยนต์เล่นได้ แต่ skill จะน้อยไป ก็หลักๆหรือจะเป็นของเอรุ
ホーマ族
เล่นได้เหมือนกัน
栄
แรงด้วยนะครับ แรงด้วยถ้าอัพเวลเต็ม อ่ะ แล้วก็ถ้าใคร กลัววิทย์ไม่วิทย์ ใกล้ตายก็สามารถเอาน้อง มีอามาเล่นได้นะครับ อยู่ในเซิร์ฟ global มาแล้วล่ะ ทุกคนได้กันหมดแล้วก็สามารถเอามาเล่นได้ว่ามี skill healing นะครับ heal ได้ เพราะสายชาร์จตัวอื่นไม่สามารถ heal วิทได้นะครับ แล้วก็ตัวละครโคโรโบนะครับ ก็จะมี ให้เลือกหลายตัวเลยที่สามารถเอามาเล่นได้ ก็ยกตัวอย่างเช่น เอมิเลีย แล้วก็เมกุมิชุดเลมสามารถเอามาเล่นได้ใน dungeon นะครับ ก็แต่ skill จะเบาๆหน่อย ส่วนเลมก็เล่นได้กับแต่อาจจะเล่นยากหน่อยตัวนั้นนะครับ แต่ผมเปิดไม่ได้ ในเซิร์ฟนี้เพราะดวงไม่มี ตั้งแต่วันนั้นนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้กับการเตรียมตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันสุดท้ายที่การเตรียมตัวเลยคือ ประดับนะครับ ประดับก็แนะนำเป็น ประดับที่แนะนำเป็นก็จะเป็นประดับกันธาตุนะครับบอสน่าจะน้ำน่าจะแพ้ อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วว่าแพ้สายฟ้าหรือไฟ ก็หลักๆนะครับ เตรียม ประดับกันธาตุเอาไว้กันด้วย สำหรับใครที่ค้าไปหมดแล้วก็ ไม่เป็นไร สำหรับใครที่ไม่ค้าก็ แนะนำเตรียมไว้ด้วย หนึ่งอย่างนะครับ แล้วอาวุธก็เตรียมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับ อีกแบบหนึ่งที่เตรียมใจนะครับคือ
防具は質がいいと殿も褒めていたでござるよ。
เพชรครับ มีแค่นี้ครับ ก็มีแค่นี้กับการเตรียมตัวในการ เตรียมตัวก่อนที่จะไป เจออีเวนต์ Rezero ใน Konosuba Fantasy Days นะครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน bye ครับผม